อาจารย์บิ๊กร้อนไหมคะ
ร้อนมากเลยครับอาจารย์เปิ้ล
ใช่ค่ะร้อนสุดๆไปเลย นักเรียนเห็นไหมคะ ด้านหลังของอาจารย์เนี่ยคือโมเดลจำลองของนครวัดนะคะ ที่ประเทศกัมพูชา แปลกใจไหมคะว่าทำไมถึงมีโมเดลจำลองของนครวัดอยู่ที่วัดพระแก้วค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ อาจารย์ยังทราบอีกด้วยว่าพระราชวังเขมรินทร์ที่กัมพูชาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับประเทศไทยอีกด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์อยากจะทราบจังเลยค่ะว่าทำไมถึงมีโมเดลของนครวัด แล้วก็ความสัมพันธ์กับพระราชวังเขมรินทร์กับวัดพระแก้วของเราสยามของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
Okay, for the second question is about the relation between uh, Wat Phra Kaew and Cambodian history. For the question is, what is the relation between Wat Phra Kaew, Khemarin Palace, and the last Angkor Wat? Uh, please discuss in the term of history.
เอ่อคุณเปิ้ลคุณบิ๊กร้อนใช่ไหมคะ ร้อนค่ะเช็ดหน่อยค่ะ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว แสดงร้อน
ร้อนมากเลยครับผม.
ร้อนค่ะ